สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง รอยยิ้มแห่งความสุขอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องสมัยนะคะ จะมาช่วยชีวิต ต้นไม้ค่ะ ดูจากกล่องก็รู้ใช่ไหมคะ ช่วงนี้คือมีต้นไม้มาเกือบทุกวันเลย
<laughs>
แม่ก็ไป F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  ทุกวันดูทุกวันเลยนะทุกคน
นี่ชื่อว่าอะไร
มา
<laughs> สวัสดีค่ะ พี่ไม่ถือสาใช่ไหม
ใช่
สวัสดีค่ะ พี่ไม่ถือสา
สวัสดีได้ยินทุกวัน สวัสดีครับพี่ไม่ถือสา พี่ไม่ถือสารับต้นไหนครับ ได้ยินทุ
<laughs>
กวันทุกคน
เอาเราไม่มีแม่พันธุ์เราก็ต้องเอฟแม่พันธุ์ก่อนนะคะแล้วเราก็จะมาแบ่งปันให้พี่ๆน้องๆในราคาไม่แพงกันนะคะ
แม่คือมีต้นลิ้นมังกรเยอะมาก
อ่ะ ช่วยน้องเลยค่ะ
ไปช่วยน้องค่ะ ไปผ่าตัดช่วยน้องกัน อันดับแรกเราก็ต้องผ่าตรงเชือกฟางก่อนนะคะ ตรงนี้เลย ว้าว เป็นตาสนุกหลาย อยากแกะมาก ไปแกะ
ระวังกรรไกรนะคะ ค่อยๆ
อันนี้เป็นไก่น้องสมัย ก็จะ ออกค่ะ เราก็จะ แกะตรงนี้นะคะ คือเราต้องตัดตรงนี้มาดูค่ะ มาดูค่ะ นี่ทุกคนก็คือเราก็จะแกะตรงนี้ออกเลยนะ
ระวังกรรไกรนะคะ
ค่ะ วิวสวยมากทุกคน
อันนี้คือ น้องสมายเขาอยากช่วยชีวิตน้องต้นไม้นะคะทุกคน ที่จริงคุณแม่ก็จะทำเองนะคะ เพราะว่ากลัวกรรไกรตัดมือนะคะ
ได้แล้วค่ะทุกคน ตบมือ ขอเสียงตบมือค่ะ
ไปดูกันค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ
โอ้ย พี่หลาตกใจ
<laughs> ตกใจกับออกอีสานเลยนะคะ
ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
แพแดมอันนี้คือ
ทำทาดาดำทำท
แม่กุสุมานะคะโอ้โห
ำทำทำแล้วตัวนี้ล่ะคะ
อันนี้แบบแพ็คมาอย่างดีเลยนะคะทุกคน
แกะ
อันนี้ ตัดค่ะ ตัวน้อง อันนี้อะไรหนุมาน อ๋อหนุมานอมพระพรานะ ช่วยชีวิตน้อง ระวังระวัง อึ๊บ
เดี๋ยวนะ
อึ๊บ หนุมานได้แล้วนะคะ นี่หนุมานอมพระพรานะคะ ทุกคน เราก็ต้องมีแม่พันธุ์ก่อนนะคะ อันนี้แม่พันธุ์ของเรานะคะหนุมานอมพระพรา
ต้นนึงค่ะ
ต่อไปค่ะ อันนี้ หงสุวรรณนะคะ หงสุวรรณ ต่อไปค่ะ
ก็ ต้นต่อไปนะคะ
อันแม่กุสุมาได้ยังเนี่ยน้องไหม
แบบ เอาดึงออกมาให้หน่อยค่ะ
มันตัดไม่ได้ ทำไมต้องตัดก่อนระวังมือ
ได้แล้ว
อ๋ออันนี้ต้นแม่พันธุ์เลยนะคะยาวมาก
ต้นใหญ่มาก
16.8 อะไร แม่กุสุมานะคะแม่กุสุมา
แม่จะ
โอ้โหอันนี้อะไรคะ อันนี้ไม่มีชื่อลูกไม้หรือเปล่าหรือว่าอะไร เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะทุกคน โอ้โหอันนี้อะไรคะ
อย่า
อ๋ออันนี้ก็ไม่มีชื่อ
ต้นไหนคุณแม่ไม่รู้คะเดี๋ยวมาถามให้
หมดแล้วนะคะทุกคนอันนี้คือพี่เขาแพ็คมาดีมากเลยนะคะแล้วก็มี กล่อง
กันกระแทกด้วย
กันกระแทกด้วย อันนี้ลูกไม้ค่ะอันนี้ลูกไม้นะคะลูกไม้ อ๋ออันนี้แถมค่ะอันนี้แถม
อีกต้นหนึ่งค่ะ
<laughs> ขอแอมมาแถมโอ้ย
ขอบคุณค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าน่ารักมากเลยนะคะน้องไมค์ขอบคุณค่าหน่อย
ใจดีมาก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคะ
เดี๋ยว่เรามาแกะให้ดูกันเลยนะคะต้นนี้
เดี๋ยวให้น้องไมค์แกะให้ดูนะคะ
น้องไมค์คิดว่าน้องไมค์แกะได้เพราะว่ามันง่ายเพราะมันน่ารักตัวมูตัวมีเหมือนน้องไมค์ แล้วเราก็จะมา
จ้า <laughs> นึกว่าแม่ค้าน้อยหายไปไหนนะคะทุกคนอยู่ตรงนี้นี่เองลงไปอยู่อะไรคะไปเป็นต้นไม้แล้วเหรอคะเนี่ยแม่ค้า
ใช่ค่ะ ก่อนเลยว้ายว้ายจะล้มจะล้มจะล้ม
นี่นะคะทุกคนน้องสมัยก็แกะเสร็จแล้วนะคะน้องสมัยมารีวิวหน่อยมารีวิวราคาให้หน่อยเช็คอินราคาณ วันนี้นะคะวันนี้วันที่
สา
23
ม
ตุลาคมพุทธศักราช 2564 นะคะทุกคนรีวิวราคาให้หน่อยเช็คอินตามป้ายเลยค่ะ
ราคานะคะต้นนี้นะคะจะเป็น
ต้นนี้ชื่อว่า
วอแหวน
หงสุวรรณนะคะหงสุวรรณบอนสี
วอแหวนวอแหวน550 บาทเอ้ยใช่ค่ะถูกแล้ว
ใช่ค่ะวาแหวน550นะคะ ต้นแม่พันธุ์ของแม่แทนนะคะนี่ขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะคะต้นนี้คือ
ต้นนี้ กอไก่ 500
แม่น้องไม้จะบอกอีกค่ะกอไก่500นะคะแต่ว่าถามชื่อว่าชื่ออะไร
อ๋อ หนุมานอมพลับพลาค่ะ บอนสีนะคะหนุมานอมพลับพลาต้นนี้เอาไว้สุดท้ายไหมคะ
ต่อ อ๋อต้นนี้ต้นแถมเหรอคะ
ค่ะ
แถม อ่ะต่อไปต้นนี้ค่ะ เป็นต้นวอแหวน500 บาทค่ะ
ต้นนี้น้องมีชื่อว่า ลูกไม้นะคะ คล้ายๆกับสตรอเบอรี่สตาร์นะคะทุกคน
แสดงว่าคุณแม่ซื้อมาหมดเป็น 2,000 3,000 เลยสิคะ
<laughs> นับดูสิคะน้องสมาย
อันต้นนี้
ต้นนี้ 500นะคะ
คือต้นอะไรคะ
อ๋อ ต้นนี้แม่กุสุมานะคะ
ป้าเก๊ก
ไซส์แม่พันธุ์นะคะ พูดค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้ อะไรเนี่ย คอควาย600ค่ะ
โอ้โห คอควาย600นะคะ แม่กุสุมา
คุณแม่ก็จะไปปลูกลงกระถางเนาะเพราะว่าดูสิ น้องห้อยตรงเตียง
สุดท้ายค่ะ ต้นแถมพ่อค้าแม่ค้าใจดีนะคะ
อันแถม ช้างเผือกใบบัวค่ะ
มาจาก จังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะคะ ทุกคนภาคเหนือนะคะนี่
ช้างเผือกใบบัวค่ะ
ช้างเผือกใบบัวค่ะ พ่อค้าใจดีนะคะ แถมมาให้ด้วยกับแม่ค้าใจดี
เขาจะมีแบบนี้ให้เลยนะ น่ารักมากเลย
โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ น้องไมค์พามาดูต้นไม้ที่แม่แพนเอฟมานะคะ
มาช่วย ผ่าตัดต้นไม้ค่ะ
มาช่วยแกะกล่องต้นไม้นะคะ ถ้าใคร ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องสมายกับแม่แพนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ น้องสมาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องสมายด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กุ้งกิ้ง กิ้งกุ้งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ